นี่หัวหน้าพวกเราจะชนะระดับสองได้จริงๆนะเหรอ ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาไม่ใช่แค่ไม่ได้รางวัลนะ แต่นายอาจจะตาย ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงที่พวกเราทำได้มีแค่ตอนนี้เท่านั้น อย่ากังวลแค่เพราะหมอนี่คือระดับสอง ตราบใดที่พวกเรารับมือกับเขาแบบตัวต่อตัว พวกเราก็ยังมีโอกาสชนะ คนอื่นถอยไปด้านหลัง ถังชงทิ้ง เจ้าเซียมเหมยตามฉันมา รับทราบ คนนี้คงจะเก่งที่สุดในหมู่นักเรียนพวกนี้ เจ้าเด็กนี่อยู่ตรงกลางนั่น ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าทีมสินะ ดูแล้วไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่ การกับยายเด็กผู้หญิงนี่ก็แล้วกัน อย่ามาดูถูกกันนะยะ เอ๊ะ พลาดงั้นเหรอ อาวุธของเซียวเหมยถูกเอาไปดูเหมือน พวกนั้นจะลำบากแล้วนะ เข้าไปช่วยกันเถอะ พวกเราไม่มีทางสู้กับคนคนนี้ได้แน่ พวกเราทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนดูแบบนี้จริงๆนะเหรอ รอก่อนให้กัปตันจัดการเองเถอะ ชิ เจ้าเด็กนี่แข็งแกร่งชะมัด ซีเฟิง ฉันจะฆ่าแก เอาแขนข้างที่ขาดมารับมีดโดยไม่ลังเลเลยนะเนี่ย รับมือกับอาวุธของศัตรูโดยที่เลี่ยงความเสี่ยงน้อยที่สุดงั้นเหรอเนี่ย เจ้าเด็กนี่ดูท่าจะมีประสบการณ์ในการต่อสู้แฮะ ยังพอมีหวังที่จะชนะหมอนี่ ตอนนี้ชีเฟิงเสียแขนไปแล้วข้างหนึ่ง แถมยังได้รับบาดเจ็บที่ขาอีก เราชนะแน่ <laughs> ประมาทไปหน่อย คิดไม่ถึงว่าฉันจะถูกพวกแกฆ่าเจ้าพวกเด็กบ้า ตายซะฉันจะพวกแกไปตายด้วยคนนึง แต่ฉันไม่อยากตายตอนนี้ฝาปิงช่วยฉันด้วย ไม่มีทางหน้า เฮ้อตายสักที ในที่สุดเราก็ชนะดีใจจังเลยพวกเรายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนไม่เป็นอะไรนะก่อนอื่นเลยมีใครได้รับบาดเจ็บบ้างไหม อ๋อโทษทีนะทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ขอโทษจริงๆนะทุกคนไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกนะ หมอนี่เป็นถึงจอมยุทธระดับสองอาวุธแบบนั้นคงจัดการมันไม่ได้ง่ายๆหรอก ใช่แล้วละจอมยุทธระดับสองน่ะแข็งแกร่งจะตายและอีกอย่างถ้าไม่ใช่เพราะเธอพวกเราคงถ่วงเวลาหมอนี่ไว้ไม่ได้ กลับกันเถอะถ้าไม่ใช่เพราะเธอพวกเราอาจจะตายกันจริงๆก็ได้นะ ทุกคน ถ้าภารกิจนี้ไม่ได้ฝานปิงช่วยไว้แล้วก็ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าพวกเราจะเป็นยังไง ใช่แล้วถึงแม้พวกเราจะชนะแต่ก็ต้องเสียเครดิตกับพวกยารักษาให้กับคนคนเดียวนั่นแหละ อย่ามองฉันแบบนั้นสินี่ฉันเป็นผู้บาดเจ็บนะ ดูเหมือนพวกเราต้องคุยกับอาจารย์ของเรานะ เป้าหมาย ถึงเปลี่ยนจากจอมยุทธระดับหนึ่งไปจอมยุทธระดับสองได้ จัดกลุ่มได้แย่มากเลยนะ พวกเจ้า10 คนยังมี3 คนที่ยังไม่คุ้นชินกับการใช้อาวุธประเภทโลหะผสม นอกจากนี้ภารกิจของพวกเจ้าในครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ยากมากพวกเจ้าฟางปิงเจ้า เซียเมย หรือถังสงที่ก็สามารถเอาชนะได้ ไม่ยากงั้นเหรออาจารย์จะชมเกินไปแล้วมั้งครับ งั้นผมขอถามอะไรหน่อยทำไมจู่ๆระดับหนึ่งตามคำอธิบายในภารกิจของพวกเราถึงได้กลายเป็นระดับสองได้ล่ะครับ หรือว่าระบบภารกิจของโมตู่จะลวนต้องใช่แน่นอนจะต้องมีข้อผิดพลาดกับคำอธิบายของภารกิจอย่างแน่นอนจู่ๆสีเพิ่งจะกลายมาเป็นแรงระดับสองได้ยังไงกัน มันเป็นเรื่องปกติ บางทีอาจจะเป็นเพราะเกิดการพัฒนากลางคันหรือบางครั้งข้อมูลก็อาจจะผิดพลาด15 เครดิตพวกเจ้าจะตัดสินว่ายังไงล่ะ เมื่อกี้ตอนซีเผิงหนีไปมีใครบางคนใช้ปานพันธนาการตัวเขาไว้และดึงเขาเข้ามาจนกระทั่งสู้กับพวกผมจนตายคนคนนั้นคืออาจารย์ใช่หรือเปล่าครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าฝานปิงจะฉลาดขนาดนี้แถมยังเดาจุดประสงค์ของฉันออกอีกใช่ฉันเองภารกิจในครั้งนี้เป็นงานของพวกเราในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาถ้าอาจารย์ไม่ช่วยผมอาจจะเดือดร้อนได้ อ๋อแล้วก็ไม่ต้องมาเล่นลิ้นด้วยซีเผินน่ะไม่ใช่แค่เพิ่งจะขึ้นเป็นระดับสองแต่ ข้อมูลภารกิจน่ะน่าจะเป็นของปลอมทั้งหมดแล้วยังไงล่ะเจ้าต้องการอะไร รางวัลจากภารกิจ2 เท่าและรางวัลจากโรงเรียนอีก2 เท่า ทั้งหมดรวมเป็น60 เครดิต 60 เครดิตงั้นเหรอ ฝานปิง นายกำลังพูดอะไรออกมารู้หรือเปล่านะ งานนี้มันแค่ 15 เครดิตเองนะ ทางโรงเรียนจะยอมมอบให้นายขนาดนั้นได้ยังไงกัน เฮ้อ เจ้าเด็กนี่มันกล้าดีจริงๆ ที่คิดอะไรแบบนี้ รางวัลจากภารกิจระดับ 3 เองก็มีไม่มาก อาจารย์เป็นถึงผู้นำติด1 ใน 6 ระดับแนวหน้า พวกเราไม่กล้าทำแบบนั้นกับอาจารย์หรอกครับ แต่ไม่ใช่ว่ามหาวิทยาลัยหูฮั่นเป็นผู้เคร่งในระเบียบที่สุดหรือเปล่า ถ้าอาจารย์แค่ทำหน้าที่จับตาดูไม่ยอมยื่นมือเข้ามาช่วย พวกผมก็คงจะไม่พูดอะไรแบบนี้ แต่อาจารย์กลับเข้ามาแทรกแซงในการต่อสู้ และเกือบทำให้พวกเราตาย นี่เป็นกฎที่ใช้ไม่ได้ เลยใช่ไหมล่ะครับอาจารย์ อาจารย์ครับ ถ้าคุณไม่ช่วยต่อรองเรื่องรางวัลให้พวกเรา บางทีพวกผมอาจจะไปคุยกับผู้อำนวยการและพูดคุยเรื่องที่อาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่ช่วยว่าเราจะไปหาผู้อำนวยการ ใช่ใช่ใช่กัปตันพูดถูกแล้ว ฝ่ายปีนี่นายเอาจริงเหรอเนี่ย นี่นายสามารถทำได้ทุกอย่างเลยหรือไงรอบนี้เป็นงานเจรจางั้นเหรอ เจ้าเด็กนี่มันวุ่นวายดีจริงๆ ยังไงก็ตามในฐานะกัปตันก็ไม่ผิด ที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของลูกน้องในทีมงั้นก็ได้ 60 เครดิต แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ อาจารย์โจสุดยอดมากครับ เราได้ 60 เครดิตเยี่ยมไปเลย ฝานปิงเจ๋งมาก ไม่ได้มาง่ายๆเลยนะเนี่ย แต่ฝานปิงฉันอยากจะเตือนอะไรเจ้าหน่อย ครับ เวลาต่อสู้อย่าไปคิดมาก เพราะสุดท้ายความกลัวอาจจะทำให้คนในทีมต้องพบกับความตายได้ เขาพูดถูกครั้งนี้ฉันประมาทไปหน่อย ระดับความแข็งแกร่งของชีเผิงนั้น ถ้าฉันใช้ ถังสงชิงเข้าไปช่วยด้วย ไม่แน่ว่าเราชนะได้ในทันที ในการต่อสู้ถ้าคุณ มีความคิดที่ว่าให้ถอยถ้าสู้ไม่ไหว นั่นหมายความว่าคุณยังฝึกมาไม่มากพอ ตอนที่รู้ว่าชีเผิงอยู่ระดับ2ฉันก็มีความคิดที่จะถอยไปตั้งหลักก่อนจริงๆนั่นแหละ เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณสำหรับคำเตือน ในฐานะกัปตันบางทีความกลัวตายอาจจะทำให้ทุกคนถูกฆ่าตายไปด้วยก็ได้ ดูเหมือนครั้งที่แล้วมูลค่าทรัพย์สินจะเพิ่มไปถึง 11 ล้านเลย ทำงานเก็บค่าผสมบัติ มันเร็วกว่าการขายยาอีกเหรอ ได้ยินว่าสมาชิกของทีมเจ้าเหลยมีคนตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัส3คน ดูเหมือนเจ้าเหลยจะเป็นพวกหัวรุนแรงเกินไป ความผิดพลาดในภารกิจระดับ2ที่เกิดขึ้นแปลว่าต้องมีอะไรผิดพลาดหรือผิดปกติแน่นอน พวกเราทั้งคู่ก่อนหน้านี้แข่งประลองความเป็นความตายกับจอมยุทธระดับ2ต้องขอบคุณหัวหน้าทีมเราที่ทำให้พวกเราไม่ตายในภารกิจ ที่ปรึกษาของพวกเราไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายแล้วพวกเขาจะต้องตายกันทั้งหมด ครั้งนี้จะเป็นตาของคุณเฉียน ครั้งหน้าอาจจะเป็นตาของฉัน ดูจากจุดประสงค์ของโรงเรียนแล้วถ้าพวกเรายังไม่มีเพิ่มพลังกายเป็น2เท่าแล้วก็ พวกเราคงไม่สามารถช่วยคนในทีมได้ พวกเราเองก็จะตายแบบเปล่าๆ แบบไร้ประโยชน์นะ เจ้าเลยไอ้สวะเอ้ยทำไมไม่เป็นแกที่ตายวะถ้าไม่ใช่เพราะแกเลือกภารกิจระดับสองลูกคุณเชียนก็คงไม่ตายและพวกเราก็คงไม่บาดเจ็บกันขนาดนี้ฝานปิงกับคนในทีมเจอจอมยุทธระดับสองแต่พวกเขาก็ไม่ตาย ไม่เงย สิ่งที่ฝานปิงพูดมาก่อนหน้านี้จะถูกนะ งานที่ได้ค่าตอบแทนมากมันก็ยอมเสี่ยงชีวิตอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนทางโรงเรียนไม่ได้บอกว่าจะต้องรวมทีมเพื่อทำภารกิจเสมอไป แล้วพวกเราสามารถหยุดพักได้กี่วันบ้างเนี่ย ไม่มีทาง พวกเราจะต้องเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้เพื่อรวบรวมประสบการณ์และรางวัลและเพื่อเตรียมตัวสำหรับภารกิจระดับสองเพราะผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดส่วนผู้ที่อ่อนแอจะต้องถูกกำจัด ถ้าถอยในตอนนี้ก็เท่ากับถอนตัวออกจากตรงนี้ นายมีใครอยากจะถอนตัวไหม ต้องถอนตัวด้วยล่ะแน่นอนว่าพวกเราจะลุยต่อเจ็บตัวแค่นี้เองและฉันก็กินยาเพิ่มความแข็งแกร่งของกระดูกไปแล้วด้วย พวกเราเป็นจอมยุทธนะ ใช่แล้วพวกเราทั้งหมดคือจอมยุทธจะให้หันหลังกลับไปได้ยังไง คำว่าขี้ขลาดนะฉันสะกดไม่เป็นหรอก ฉันเองก็จะสู้อย่างพวกนายทุกคนเหมือนกัน ทีมฝานปิงสู้ๆถ้างั้นตอนนี้พวกเราจะเลือกทำภารกิจระดับง่ายๆไปก่อนก็แล้วกันในช่วงที่กำลังรักษาตัวอยู่ได้เก็บเครดิตด้วยหลังจากที่ทุกคนฟื้นตัวดีแล้วพวกเขาจะเปลี่ยนอาวุธให้เราใหม่จากนั้นเราค่อยเปลี่ยนไปทำภารกิจระดับ2ภารกิจตามหาเด็กสำเร็จ ตามหาลูกแมวดูแลลูกแมวสำเร็จ ภารกิจจับอาชญากรระดับ1สำเร็จ ภารกิจสังหารอาชญากรหลบหนีระดับกลาง ดาบนี่ใช้ดีกว่ามากเลยแถมยังเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ดีที่สุดเลย ฝานปิงนี่นายกลายเป็นพวกใช้ความรุนแรงแล้วงั้นเหรอเนี่ย ภารกิจในครั้งที่แล้วคนร้าย4คนกับนักเรียนอีก2คน เราฆ่าทั้งหมด6คนเลย ครั้งที่แล้วที่พวกเราได้อันดับ2เพราะได้รางวัลมา2เท่าในเคสของซีเผิงถ้าเทียบกันแล้วรางวัลจากภารกิจระดับ1นี่น้อยเกินไป ฝานปิงทุกคนในทีมก็เก่งขึ้นมากพวกนั้น พวกเราลองรับภารกิจระดับ2กันดีไหมเมื่อก่อนตอนนี้ ที่ดูระบบ เลเวลความแข็งแกร่งของกระดูกนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเฉลี่ย2วัน1ชิ้นและตอนนี้เองก็เพิ่มไป47ชิ้นแล้วนอกจากนี้ทุกคนเองก็เก่งขึ้นมาโดยเฉพาะถังสงทิ้งถ้างั้นเราจะแบ่งเป็น3กลุ่ม ฉัน แล้วก็ ถังสงทิ้งจะทำภารกิจระดับ2เจ้าชิงวูเคอเผิง เจียห่าวทั้ง5คนทำภารกิจระดับ1ส่วนโจหยูหงกับเจมปิงทั้ง2คนยังบาดเจ็บอยู่ดังนั้นคอยตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลก็แล้วกัน หลังจากที่ภารกิจสำเร็จค่อยแบ่งเครดิตไปคนละ 10% ทั้ง2คนเลย ขนาดตอนต่อสู้ฉันเองก็ยังคิดว่าอาจจะได้แค่ไม่ถึง 5%ด้วยซ้ำแต่ยังให้พวกเราพักเพื่อรักษาตัวอีกกัปตันนี่ใจดีจังเลย ถ้าเราแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้ว ที่ปรึกษาจะทำยังไงล่ะ ถึงยังไงฉันก็ไม่เคยหวังว่าอาจารย์จะช่วยพวกเราอยู่แล้ว ตอนนี้หายหัว ไปไหนก็ยังไม่รู้เลย อาคารกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างเมืองชีเจียง ภารกิจกำจัดพวกลัทธิชื่อเหยาจิงเฉิน เพศชายอายุ 40 ปี ระดับ 2 สำเร็จ การอัพกระดูกทั้งร่างกาย และกระดูกแขนซ้ายรางวัล 15 เครดิต หมอนั่นไง การที่เรามายืนอยู่แบบนี้ มันจะไม่ดูน่าสงสัยไปเหรอ เฮ้ย มีคนกำลังมา ใครกัน นายคงมาจากโง่ตูสินะ หวังหัวจิน โมตงห้าว โมตูกลับมาแล้วไง ฉันหวังหัวจินจากมอตงห้าว พวกเราเป็นทีมนักเรียน จอมยุทธท้องถิ่นในเมืองจีเจียง มาที่นี่เพื่อทำภารกิจ อ๋อ จังหวัดเล็กๆนี่ไม่ค่อยมีจอมยุทธใหม่เยอะเท่าไหร่ ถ้างั้นพวกเรามาทำภารกิจด้วยกันไหม ฉันมาจากมอตงห้าว ฉันก็มาจากมอตงห้าวเหมือนกัน ค่าพลังปราณของหมอนี่สูงเกือบ250 หรืออาจจะเท่าฐานสงทิ้งเลยก็ว่าได้ กลายเป็นว่าที่นี่มีแต่คนแข็งแกร่งอยู่ที่ก็เข้าใจอยู่หรอกนะ แต่คำถามก็คือทำไมทั้งสองทีมถึงมาทำภารกิจด้วยกันได้ หรือระบบภารกิจมีอะไรผิดพลาดอีก แถมยังให้มาเป็นผู้นำด้วยภารกิจระดับ2นี่มันน่าตื่นเต้นดีชะมัด โทษทีฝั่งไหนคือโมตู แล้วฝั่งไหนมาจากโมตูล่ะ พวกผมเอง ผมเป็นหัวหน้าทีมชื่อฝางปิง เอาล่ะคุณฝางปิง งานนี้เป็นงานระดับ2เลยนะ มีแค่พวกคุณ3คนเท่านั้นเองงั้นเหรอ ระดับ2นี่พวกเขารับภารกิจระดับ2เลยเหรอ มีแค่พวกนาย3คนเนี่ยนะ ไม่มีคนอื่นอีกแล้วเหรอ ทีมพวกนายมีอะไรหรือเปล่า ทำไมมากันแค่นี้ แต่เป้าหมายของพวกเราก็คือจอมยุทธระดับหนึ่ง เรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังเอง คุณฝาง เป้าหมายภารกิจของพวกคุณคือการจับตัว ยินเฉินที่มีความแข็งแกร่งระดับ2 เดิมทีแล้วเขาไม่ได้มาที่นี่ แต่เพิ่งเข้ามาที่ซีเจียงได้ไม่นาน ส่วนด้านของคุณหวังเป้าหมายของพวกคุณคือจางชื่อเหวียนที่อยู่อันดับหนึ่งเพราะตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ได้ร่วมมือกันแล้ว และเป้าหมายของพวกคุณทั้งคู่ก็อยู่ในตึกเดียวกัน เมื่อทั้งสองร่วมมือกันแล้ว นั่นหมายความว่า ความอันตรายยิ่งอันตรายมากกว่า ภารกิจครั้งก่อนแน่ ตามข้อมูลนี้ยังมีพวกจอมยุทธคนอื่นอีกประมาณ5คนแถมระดับของพวกเขายังไม่แน่นอนชัด นอกจากนี้ยังมีพวกกลุ่มลัทธิอีกประมาณ10คน จอมยุทธ5คนเลยเหรอเนี่ย นั่นสิ เข้าใจแล้ว คิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอก ถ้าพวกเราไม่เข้าไปก้าวก่ายงานของอีกทีมนะจริงไหม ได้ ถ้าช่วยกันได้แล้วมันก็ดีนะ เจ้าพวกนี้ดูมั่นใจกันเลยนะว่าไหม ไม่กลัวกันเลยหรือไง ขนาดได้ยินเรื่องขนาดนี้แข็งเกินไปแล้ว นี่คุณหวัง สะดวกหรือเปล่าฉันมีเรื่องอยากจะคุยเป็นการส่วนตัวหน่อย จะให้พวกเราเลิกทำภารกิจงั้นเหรอครับ ก็แค่แนะนำ ตอนนี้มีจอมยุทธทั้งระดับ2ระดับ1แถมยังมีพวกลัทธิคนอื่นอีก จริงแล้ว ภารกิจที่โม่โวได้รับนั้นเป็นภารกิจที่ทางกรมทหารมอบให้ ภารกิจระดับ2กรมทหารระดับความยากระดับสูงคำแนะนำสำหรับนักเรียนระดับ1ถึง2คำร้องจากสำนักงานนักสืบระดับความยากระดับปานกลางคำแนะนำนักเรียนระดับ1ขั้นกลางสำนักงานตำรวจระดับความยากระดับความง่ายคำแนะนำนักเรียนระดับกลางทั่วไปแต่งานนี้ยากกว่างานอันอื่นมาก ที่พวกเราคิดก็คือจะให้พวกนายทั้งคู่ร่วมมือกัน จะใช้วิธีนี้ภารกิจของพวกนายเองก็สำเร็จไปด้วยถึงอย่างนั้นก็เถอะ ด้วยวิธีนี้นายจะทำภารกิจระดับหนึ่งได้สำเร็จนักเรียนจากโม่โวเองก็แข็งแกร่งแต่ว่าพวกเขาเองก็ นายเป็นลูกรักของโรงเรียนในเขตของเรา มันก็เหมือนกับเกมนั่นแหละที่นายไม่สามารถยอมให้ตัวเองเอาตัวเองไปเสี่ยงในเกมแบบนี้ ถ้านายทำได้ฉันก็หวังว่านายจะยอมถอนตัวหรือหลังจากที่ภารกิจล้มเหลวหรือจอมยุทธระดับ2ถูกฆ่าไปแล้วนายค่อยเข้าไป นักเรียนจากโม่โหวนั้นแข็งแกร่งมากเลยเหรอ3คนนั้นก็ยังเป็นแค่นักเรียนไม่ใช่หรือไง ถ้าตามข้อมูลแล้ว ตัวหัวหน้าเองก็สำเร็จการอัพความแข็งแกร่งกระดูกได้3ครั้งแล้วพวกเขาเองก็เป็นนักเรียนอันดับหนึ่งในคลาสก็เลยขอบคุณสำหรับความใจดีของคุณครับ ผมอยากจะเห็นนะว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน ก็ได้พวกฉันจะคอยดูพวกลัทธิคนอื่น คงไม่กล้าทำอะไรพวกเขาถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ให้รีบถอนตัวออกมาเลยนะ พี่หวังจะเข้าไปด้วยจริงๆเหรอครั้งนี้พวกเราตัดสินใจจะลองให้พวกเขาช่วยดูพี่หวัง3คนนั่นเนี่ยยังกล้าเข้าไปเลยนะถ้าพวกเราจะไม่ทำได้ยังไงหน้าขายหน้าจะตาย ก็แล้วทำไมถึงทิ้งอีกคนหนึ่งไว้ข้างนอกล่ะไม่ใช่ว่าคอยดูต้นทางเหรอ มีคนออกมาทุกคนเตรียมพร้อมนั่นมัน เป้าหมายของพวกเรานี่นั่นมันฉางจือเหวียน นี่พวกนายไม่รักษาสัญญา พวกแกกับฉันมาสู้กัน หยุดหมอนั่นเร็วปล่อยเขาเร็วหยุดไม่ได้ หมอนี่มันบ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรกันใช่ไหมหมอนี่บอกว่าพวกเราไม่รักษาสัญญาพวกเรายังไม่ทันทำอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นกันนะหมอนี่บาดเจ็บแถมยังดูกลัวความแข็งแกร่งของระดับหนึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะตายได้ง่ายขนาดนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้จะมาเจอพวกเราแน่ๆ